สวัสดีครับ ลูกค้า ช่อง ออมที่ดินเงินสดผ่อนราคาจับต้องได้นะครับ วันนี้ผมพามาเที่ยวกันที่ แปลงชัยนาทอีกหนึ่งแปลงครับ ก็คือแปลงอำเภอตำบลหนองแซงนะครับอำเภอหันคา จังหวัดชัยนาทนะครับ แปลงนี้ ที่เราแบ่งขาย ในเวิร์กนี้ก็คือ 20 ไร่นะครับ ก็แบ่งไปเรียบร้อยหมดแล้ว เหลืออยู่ 5 แปลงนะครับ แปลง 200 ตารางวานะครับ ที่เป็นโซน B ที่เราโปรโมทผ่อนเดือนละ 2,800 บาทนะครับ ก็คือเหลืออยู่ 5 แปลงนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือ B8 ตรงริมถนนตรงนี้นะครับ จะเป็น B8 B8 ตรงนี้เรามีเจ้าของแล้วนะครับ อ่าฮะ ส่วน B7 65432 เนี่ยยังไม่มีเจ้าของนะครับ ยังรอลูกค้าเป็นเจ้าของอยู่นะครับ เดี๋ยวผม สักครู่นะครับ ผมขอกลับโทรศัพท์แป๊บ ครับ หมุนโทรศัพท์กลับมานะครับ ตรงนี้ก็จะห่างแปลง B8 จะห่างถนนลาดยางนะครับ ประมาณ 50 เมตรนะครับ เข้ามาด้านขวามือ หัวมุมตรงนี้คือ B8 นะครับ B8 ตอนนี้เรามีเจ้าของไปแล้วเนาะนะฮะถัดจาก B8 ไปนะครับ ก็จะเป็น B7 นั่นนะครับ ตรง คือทุกแปลงตอนนี้เรามีเสา มีธงบอก ที่ดิน บอกแปลงที่ดินแบ่งล็อกไว้ให้เรียบร้อยแล้วลูกค้ามาเดินดูได้เลยนะครับ ด้านขวามือนี่คือแปลง B 200 ตารางวานะครับ ที่เราแบ่งขายอยู่ นะครับ แล้วก็สำหรับแปลงนี้ก็จะมีแปลง 1 ไร่เหลืออยู่อีก1แปลงนะครับ ที่เป็น 1 ไร่ก็คือ D2 อ่ะดูอยู่ด้านซ้ายมือเรานะครับ D2 ก็ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักแชท add ไลน์กันเข้ามานะครับ ยังที่ดินยังพอมีเหลือนะครับ ตรงนี้มีชุมชนเลยล่ะใกล้ถนนลาดยางมากเลย นะครับ นะฮะลองติดต่อมานะครับ